สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักเนาะของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักนะคะ ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ มาเริ่มกันเลย พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มีพลังงานอีโก้นะจ๊ะ <laughs> ยังไงเอ่ย สามเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ แล้วก็ราชาถือถ้วยนะคะ รูปแบบพลังงานที่ขึ้นมานะคะมนว่าอยู่ในจุดของ compassion นะคะ ความเข้าใจเนาะ แล้วก็มีการ prepare การเตรียมความพร้อมนะคะ กับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนาะ การเริ่มต้นนะคะ มันมีเรื่องของการตระหนัก การที่เราแบบอยู่ในเวของการพยายามที่จะพัฒนาตัวตน พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ เป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่แบบ ได้พัฒนาไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น เหมือนว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนหลีกเลี่ยงหรือว่าหนีปัญหานะคะ มันเหมือนกับณช่วงเวลาเนี้ยอยู่ในจุดที่น่าจะได้มีการแบบเป็นตัวตนของตัวเองแบบค่อนข้างมาก เพราะเห็นพลังงานอีโก้ขึ้นมาตรงนี้เป็นตัวตนในแบบของตัวเอง ดูมีความแบบเข้าใจคนอื่น เข้าใจตัวเองด้วย คือไม่ได้ถึงขนาดว่าไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะ คือมนว่าพื้นฐานตัวคุณค่อนข้างเป็นสาย support สายที่รับฟัง แล้วก็มันมีพลังงานของการที่คุณกำลังจะไปได้เข้าใจหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันจะก่อเกิดพลังงานใดๆก็ตามขึ้นมาใน step ในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มันจะมีพลังงานที่คุณพื้นฐานมันว่าคุณเป็นคนที่มีน้ำใจต่อคนรอบข้าง ชอบแบบดูแลช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มนว่ามีการแบบเตรียมความพร้อมให้กับตัวเอง มีการเริ่มต้นหรือว่ามีการตระหนักได้กับอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีทิศทางที่ มันมองว่ามันค่อนข้างมีความแบบ การที่จะพัฒนาตัวตนพัฒนาตัวเองอยู่ในช่วงเวลาตรงนี้เนี่ยแหละ มี compassion บางอย่างเกิดขึ้นความเข้าใจต่างๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าพลังงานเนาะ จะไปในเวไหนยังไงบ้างนะคะ 8ถ้วยนะคะ searching นะ Two of Fire นะคะ 2ไม้เท้า Six of Earth แล้วก็ 5ถ้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้มันคิดว่ามันมีเรื่องของความที่บางทีชาวธาตุไฟอาจจะรู้สึกเสียดายเสียใจกับอะไรบางอย่างไหมที่เกิดขึ้น เรื่องของการ charity การ planning วางแผน พลังงาน partner พลังงานการแบบ พัฒนา มีการ progress มีแนวทางในการที่จะไปจุดนั้นจุดนี้นะคะ searching เนาะ การค้นหา การใส่ การ fulfill แบบอะไรต่างๆ มันว่าคุณเลือกที่จะมีการเดินออกจากสถานการณ์ที่ บางอย่างมัน toxic บางอย่างมันไม่ใช่ มันเป็นอะไรที่ไม่ work สำหรับตัวตนของคุณ หรือการ planning บางอย่างด้วยอะค่ะ มันเป็นพลังงานเติมเต็ม อะไรที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยแหละ แล้วก็มันมองว่า มันเป็นในรูปแบบของแนวทางทางความรู้สึกที่เป็นแบบการ searching อะ มันจะมีบางอย่างตรงพลังงานตรงนี้ที่ เกิดขึ้นมานะคะ คือคิดว่าคุณมองหาพลังงาน partner จริงๆ partner คือในเรื่องของมุมมองแล้วก็ การวางแผนชีวิต ต่อยอดไปใน step ร่วมกันได้ sharing ได้นะคะ หรือรู้สึกว่าบางอย่างมัน เหมือนกับเราก็เอาประสบการณ์ที่ ผิดหวังที่เสียใจมาเป็นบทเรียนในการที่จะคิดหรือทำในแนวทางความรู้สึกนะ ในทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ยเพิ่มเติมเนาะ มันขอดูนิดนึงว่าพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ใครที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ใน ช่วงเวลานี้นะคะ อัศวินถือถ้วยเนาะ มีพลังงานเด็กถือถ้วย 8 ดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ Release นะคะที่ขึ้นมาตรงนี้ เป็นพลังงานของการปลดล็อก การปลดปล่อยพลังงานบางอย่างที่เกิดขึ้น มนว่ามันเหมือนกับเรา มันเหมือนกับคนคนนี้มนว่าเขามีการ transform มีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตนะคะ มีความเป็นอิสระ มีการ ending กับปัญหาสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวเขา มันมีเรื่องของการที่ยังมีความ confuse บางอย่างเนาะ มนว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มี criteria มีเกณฑ์ มีเงื่อนไข มีข้อจำกัดในแบบที่เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้มนว่ามันก็เป็น way ของการที่น่าจะมีอะไรที่แบบเหมือนทำให้เขารู้สึกอยากปลดล็อก อยากปลดปล่อยพลังงานไป คือทำให้มันมีความสบายใจ ทำให้มันมีความรู้สึกดีๆกับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้สำหรับทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็มนมองว่าเป็นพลังงานของความเซนซิทีฟ ความแบบเป็นตัวตน ความเป็นอะไรที่มันแบบค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองในการที่จะเปิดใจ เปิดรับความรู้สึก หรือว่าในช่วงเวลานี้มนว่าพื้นฐานคนคนนี้เขาน่าจะเป็นคนที่อ่อนไหวกับอะไรบางอย่างได้ง่ายบางอย่างเนาะ แล้วก็เขาน่าจะเป็นคนที่ดูแบบมีบุคลิกภาพดี ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็น่าจับตามองเหมือนกับตัวเขาน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ถ้าอยู่ในสังคมก็ค่อนข้างมีความ friendly มีความเป็นแบบตัวตนนะคะของตัวเองประมาณนี้ มีเรื่องราวของ emotion อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ มีความแบบโรแมนติกอะ เรารู้สึกว่า คนคนนี้คุณก็น่าจะได้ออกเดทด้วยนะ สำหรับคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้พลังงานความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันจะไปในเวไหน มันจะไปยังไงอะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ คือเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนคนนี้นะคะ เขาคิดหรือรู้สึกยังไงเนาะกับชาวธาตุไฟบ้างนะใน นอกเหนือจากความคิดถึงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆแล้วน่ะ King of Fire นะคะ มีพลังงาน The Sun Page of Air Renewal รูปแบบพลังงานที่แบบ Self Evaluation อะ แล้วเราค่อนข้างเห็นคุณค่าในตัวเองด้วย มันมีเรื่องของการ Analytic แบบการวิเคราะห์ สถานการณ์ แนวทาง มันว่ามันเหมือนมันมีการแบบอยากให้ความสัมพันธ์มันได้เริ่มต้นนะคะ หรือมีพลังงานบวกเกิดขึ้น เป็นไปในทิศทางที่มีความสุข มีพลังงานบวกมากขึ้น แฮปปี้มากขึ้น อยากใส่ passion อยากใส่ความพยายามเข้าไปมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะคะ มีการ rebirth กับเรื่องราวต่างๆด้วยนะ เหมือนว่ามันจะมีการแบบสะท้อนตัวตน สะท้อนอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นในความรู้สึก แล้วก็เป็นการ ประเมินตัวตนของตัวเราเองออกมา มันเหมือนมีการเกิดใหม่อะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ มันว่ามันเหมือน ถ้าบางคนเป็นพลังงานที่แบบ ending ไป มันว่าก็อยาก rebirth ความสัมพันธ์ หรืออยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มี inspiration กับตัวคุณนะคะ เหมือนว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูด มันมี inspiration บางอย่างที่จะสื่อตรงเข้ามาถึงคุณได้ในณช่วงเวลาตรงนี้ หมายถึงโอกาสพลังงานความรู้สึกนะที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นแง่มุมประมาณนี้ ทีนี้ทิศทางแนวทางต่างๆ มันจะไปในเวไหน มันว่าก็คงมีเวของมันเองในรูปแบบของ passion ที่เราต้อง ลองประเมินดูอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับคนคนนี้เหมือนตัวเขาเองก็ ยังมีการคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณเป็นระยะระยะเลย นะคะ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีก เพิ่มเติมนะคะ 5เหรียญนะคะ Queen of Water นะคะ 9ถ้วยนะ มีพลังงานอัศวินถือเหรียญนะคะ มีพลังงาน Awakening เนาะ ภาพรวมบรรยากาศนะคะ มันว่าไปในเวของการที่ได้ตื่นรู้กับอะไรบางอย่าง หรือว่าเขาเองรู้สึกถึงการแบบเบรกพักนิ่งชะลอไป นะคะ ถ้าเกิดคุยกันแล้วมันเบรกมันพักไปมันว่าในเวลานี้เขาคิดถึงคุณนะ มีพลังงานความฝัน มีพลังงานความสุข พลังงาน happiness เป้าหมาย การจัดการกับสิ่งต่างๆ การ support ใจ support ความรู้สึก มีพลังงานความรัก มีพลังงานการให้ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของจิตใจมันว่าเขารู้สึกต่อคุณนะ ห่วงใย รัก รู้สึกดีๆ แล้วก็รู้สึกว่าบางอย่างเขาค่อนข้างมีความกังวล คิดบนเกี่ยวกับเรื่องของคุณน่ะ มันไม่ได้ทำให้เขาแบบสบายใจ หมายถึงว่าแบบมันเหมือนเขาคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องคุณด้วยนะคะ มันขอดูหน่อยว่าพลังงานนะคะ ในรูปแบบต่อจากนี้เนี่ยแนวโน้มในการที่มันจะไปใน step ถัดไป การ take action หรืออะไรใดๆก็ตามเนาะ มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The World นะคะ 10 ไม้เท้า The Chariot มี 2 ไม้เท้านะคะ แล้วก็มี 1 ถ้วยขึ้นมา รูปแบบพลังงานความรักความรู้สึก passion นะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นมันว่ามันมี step ของการวางเป้าหมายปลายทาง การวาง step นะคะ แล้วก็เป็นการเติมเต็มพลังงานที่เหมือนกับเราก็ต้องใส่ความพยายามเข้าไปในความสัมพันธ์ตรงนี้ จะไม่ใส่ความพยายามก็ไม่ใช่ โอกาสทางความรักเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับมี passion มีแนวทางในการที่จะไปต่อ มี step ของการวางแผนแนวทางทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็มีในแง่มุมของความรู้สึกที่มันจะเป็นอะไรที่แบบอยากเดินหน้าอยากไปต่อใน way ไหนอะเนาะมีพลังงานความสุขด้วยนะคะ อย่าง The World ที่ขึ้นมาแบบการงาน การเงิน ชีวิตความสัมพันธ์ โอกาส พลังงานความสุขในแง่มุมต่างๆ เนาะ ที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันว่ามันเหมือนก็มีแนวทางที่ดีละ มันเป็นความสุข มันเป็นอะไรที่ตรงใจ อาจจะหยิบยื่นโอกาสทางความรัก แล้วก็ได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับ planning แผนการ แนวทางในการใช้ชีวิต และเห็นถึงเป็นพลังงานการพร้อมลุย พร้อมที่จะไปต่อตรงนี้ค่ะ คือไม่ได้ย่อท้อกับปัญหานะ เรารู้สึกว่ามันดูถ้าใส่ความพยายามก็ใส่สิ ก็พยายามกันสิ ประมาณนี้ ขอดูซิคนที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ยนะ คุณน่ะคิดหรือรู้สึกยังไงกับเขาเอ่ย คุณมองว่าเขาดูเจ้าชู้ไหม คุณมองว่าเขาดูแบบไม่ค่อยจริงใจหรือมีอะไรกักๆหรือเปล่า หรือมีอะไรที่พูดแล้วพูดไม่หมด หรือเป็นอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณอยู่ไหมในความรู้สึก ถ้าบางคนน่ะจะเป็นคนที่แบบมีประเด็นกันก็ได้ คุณรู้สึกคุณกลัวความที่จะเสียใจ กลัวแบบการที่จะต้องมา rebirth ความสัมพันธ์แล้วมันเจ็บมันหนักมันหน่วงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่คุณเองก็มี passion แต่ความรู้สึกมันเหมือนกับ ในช่วงของการวางสามไม้เท้าตรงนี้เหมือนว่ามันเป็นการจังหวะการ planning โอกาสแล้วก็ทิศทางต่างๆนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนว่ามันเป็นการแบบ planning วางแผนแล้วแต่ละอย่างก็คือ step แต่ละขั้นตอน แล้วก็ เหมือนว่าบางคนเนี่ยจะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง นะเหมือนเป็นจังหวะของการรอคอยก่อน คุณก็ดูก่อนแหละ คุณมี passion แต่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขา ดูมีอะไรในใจ หรือว่าดูมีอะไรที่พูดที่บอกไม่หมดประมาณนี้ มาเวที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง 5 ดาบ 10 เหรียญนะคะ Queen of Coin มันก็จะมีความแบบว่าไม่ได้แบบตัวติดหนึบอะไรกันนะ ถ้าให้โอกาสแบบว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ชิลๆแบบ ยังเป็นปลายเปิดอยู่นะคะ ก็เติมเต็มแหละ ก็มีความสุขที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นเหมือนกับมาเติมเต็มอะไรบางอย่าง แต่เรารู้สึกว่าปัญหาอุปสรรค แนวทางบางอย่างมันก็ยังตั้งอยู่นะช่วงเวลาตรงนี้นะคะ มีพลังงานที่เป็นอย่าง5ถ้วยเนี่ยมันมองว่า บางอย่างมันเหมือนกับ มันจะมีความเสียดายกลัวตัดสินใจผิดกลัวตัดสินใจพลาดเนาะ แต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหถึงขนาดไม่ทำอะไรนะ ดูว่าพลังงานก็ ยังลุยยังเดินต่อไปอยู่นะคะ มีสเต็ปในการไปต่อข้างหน้าอยู่เหมือนกันนะ ภาพรวมพลังงานประมาณนี้ อ่ะ โอเค มันจะมีความชัดเจน มี passion บางอย่างเกิดขึ้นเนาะ มันขอดูหน่อยว่าใน step ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่นะคะ 2 ดาบ 6 ไม้เท้า 9 ไม้เท้านะคะ มีพลังงาน 9 ดาบ มีพลังงาน The Tower แล้วก็มี Judgment นะคะ รูปแบบโอกาสนะคะ ทางความรัก มีเรื่องของการฟื้นฟู การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ พลังงานที่เป็น การมอง การส่องนะคะ ประเมินดูสถานการณ์เนาะ ก็อยากให้ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจไป แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อน แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกว่ากังวล เครียดจังเลย คิดวกคิดวนจนทำให้มันส่งผลต่อแบบ สุขภาพการนอนหลับอะ คือบางสิ่งบางอย่างมันก็ตัดสินใจไปแล้ว บางสิ่งบางอย่างมันก็รอคอยการตัดสินใจของเราอยู่ ก็ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆประเมินดูแนวทางต่างๆไปนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์อะที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรืออะไรบางอย่างโอกาสที่กำลังจะเข้ามาแบบกระทันหันแบบที่ไม่ทันตั้งตัวด้วยก็ได้ แล้วมันก็มีพลังงานที่คุณจะตัดสินใจด้วยเหตุและผล ให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมในการที่จะคิดหรือตัดสินใจออกมาใน step ในช่วงต่อจากนี้อะค่ะ มนว่าคุณจะมีทางเลือก แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกลังเลทางความรู้สึกเนาะ ถ้าอะไรที่คุณมี passion มนว่าแนะนำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้กับใน way นั้นนะคะ เราขอดูหน่อยว่าแบบในส่วนของจักระ love เป็นพลังงานอะไรยังไง ไม่ได้เปิดแบบนานแล้วนะ ตัว crystal card นะคะ ชอบแบบความสีของเขาน่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกัน จึง อ่ะ ดูกัน พลังงานที่จะขึ้นมานะคะ วิชอบความแบบ crystal card มันมีความแบบสวยหรือแบบเป็นตัวตนอะ <laughs> จักระ love นะคะ อันนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับตัว message ที่เป็นการ raise your vibration นะคะ vibration ของเราเนาะ การ create พวก energetic ต่างๆ เนาะ แต่จริงๆมนว่ามันค่อนข้างเป็น message ที่แบบสื่อสารถึงเราได้ค่อนข้างแบบดีนะ นี่ how to use the card นะคะ ถ้าใครที่แบบติดตามมนมาแรกๆ น่าจะเคยเห็นอันนี้แล้วเป็นแนวจาก healing message นะคะ เป็นเรื่องของเน้นในเรื่องของการ healing การเยียวยาเนี่ย meditation peace แล้วอะไรจะ touch โอ้ จริงๆ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวคริสตัลนะคะ เป็นสีของคริสตัลนั้นๆ เนาะ ทัวมาลีน อย่างทัวมาลีนก็จะเป็นสีนี้สวยงามมาก อันนี้ด้วยนะคะ ตัว How Life นะคะ สวยอะ Clear Quartz นะคะ ประมาณนี้ มนอ่านผิดไหม โอเค ถูกต้อง ก็จริงๆ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้อยากบอกให้ชาวธาตุไฟแบบคุณมีการเยียวยาตัวเอง คุณมีสมาธิ คุณแบบอยู่ในจุดที่เรานิ่งขึ้น คือคุณจะได้คำตอบอะ แล้วก็เหมือนว่าคุณจะเห็นอะไรชัดขึ้น จะเห็นอะไรชัดขึ้น เชื่อมั่นในสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเอง คือมันจะพาคุณไปสู่ อะไรที่มันเป็นแบบการเชื่อมต่อกับ การที่คุณจะตื่นรู้กับอะไรที่มันเป็น High level ที่มากขึ้นน่ะ มนว่าเชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองด้วย แล้วก็ ให้มันเหมือนกับพลังงานตอนนี้มันมีความสงบนิ่ง มันมีการเยียวยานะคะ มีสมาธิ เดี๋ยวจะเห็นอะไรที่ชัดขึ้นจริงๆ นิ่งขึ้น นิ่งขึ้นนะจ๊ะ ประมาณนี้ มาดูลัคนาราศีกัน มีชาวเมษนะคะ มีน กรกฎ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย มีน ซ้ำกุมนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ